抗えぬ運命と決まっているのなら、私はあなたのために生きたい。誰かのため。
เออ ไม่มีธุรกิจเลย ฉันพบหลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเข้าสู่เกม ฉันเริ่มติดต่อซุยเหยาและยืนยันสถานการณ์ของซุยเหยา แชทส่วนตัว นามิยะริน ฉันออนไลน์อยู่ ซุยเหยา เธออยู่ที่นั่นไหม โรซุยเหยา คุณป้า คุณอยู่เมืองไหน นามิยะริน ฉันอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเมืองเริ่มต้น แล้วเธอล่ะ โรซุยเหยา ฉันอยู่ที่เก้าสองเมืองเริ่มต้น นามิยะริน ดังนั้นเราเล่นด้วยกันในเซิร์ฟเวอร์หลักเท่านั้น โรซุยเหยา เอ่อ รีบไปให้ถึง เอ่อ เลเวลสิบกันเถอะ อ๋อ ป้าตัวน้อย เราไปเจอตัว เอ่อ ตรงนั้นหรือเปล่า นามิยะริน เอ่อ ฉันไม่ได้พูดอะไร โรซุยเหยา โอเค เหิม ยังคิด เอ่อ ยังคิดถึงไอเด็กเวรนั่นอยู่สินะ นามิยะริน ซุยเหยา ในเก้าสิบสองเมืองเริ่มต้น อย่าให้ใครเข้าใกล้เธอ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเจอกัน เหิม สายตาอันชั่วร้ายนี่มันอะไรกัน ตอนนี้เจ้าหญิงไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าสาวงามสองคนนี้ช่างงดงามจริงๆ สองสาวนี่สวยสุดๆ ใช่ใช่ใช่ การปรากฏตัวของเจ้าหญิงนั้นแข็งแกร่งเกินไป ทำให้สองสาวงามกลายเป็นฉากหลัง ฉันเอ่อ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเป็นราชินี นี่มันอะไรกันเนี่ย เออ อะไรวะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย การปรากฏตัวของเจ้าหญิงภายในเกม มันเป็นฝันร้ายของสาวงามหลายๆคน โอ้ย คัดจมูก นอกจากนี้ยังมีสายตาประสงค์ร้ายของผู้เล่นหลายๆคน ที่ต้องการจะขโมยของจากผู้เล่นเวลสิบ อะ ฉันคิดว่าพวกเขาทำไม่ได้หรอก เพราะเวลของพวกเขามันต่ำเกินไป สกายเลเวลหนึ่ง ชื่อเดิมคือหยุนเทียน เป็นเอสของทีม เค โอ เค eSport เซนโล อ่า ตัวปัญหามาอีกตัวแล้ว มันเป็นสิ่งที่ดีที่จะปรับตัว โอ้ย ใส่ชาร์จรวม นี่คือโลกของเกมระดับที่แท้จริง มันน่า เอ่อ มันน่าทึ่งจริงๆ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมอุตสาหกรรม เอ่อ กล่าวว่าเกมนี้จะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขัน e-sport ในฤดูใบไม้ผลินี้ เอ้ย ผลิ เอ่อ ถัดไป แต่มันก็ยังดูเหมือนเป็นเกม อาร์ พี จี ไม่รู้ว่ามันคุ้มค่าที่จะทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับมันหรือเปล่า รายชื่อไอเทม ตอนนี้ในเมืองเริ่มต้นเป็นเอ่อ มีแต่ไอเทมระดับสีเขียวขยะ เป็นไปได้ไหมว่ายังมีคนที่สุ่มได้เอ่อระดับสีฟ้าออกมา อะไรกันมาเป็นไอเทมระดับสีม่วงสามชิ้น รายชื่อไอเทม ชื่อคันธนูเทพเจ้าสายฟ้า ระดับสีม่วง เจ้าของเจ้าหญิง เอ่อ เอ่อ แล้วก็อะไรวะ รองเท้าบูท เอ่อ ระดับสีม่วง เอ่อ เจ้าของก็เจ้าหญิงเหมือนเดิม เอ่อ เจ้าหญิงเหมือนเหมือนเดิม เหมือนเดิมมานะ อืม ส่วน อ่า ดาบอากาซากะ ก็เอ่อ ดาบสีม่วงเหมือนกัน อันนี้ก็เจ้าของคือรัชเกิลนะ เอ่อ น้องหัวชมพูอ่ะ คนคนเดียวมีไอเทมระดับสีม่วงสองชิ้น และอีกคน เดี๋ยวก่อนนะ ผู้เล่นเจ้าหญิง คนนี้ไม่ใช่ผู้เล่นเบต้าภายในคนเดิมที่เคยมีชื่อเสียงก่อนหน้านี้นี่ มาดูคุณสมบัติของไอเทมชิ้นนี้กัน ดาบอากาซากะระดับสีม่วง เจ้าของก็คือรัชชาเกิล ดาบอาซากะ อ่า ดาบอาซา อ่า อะไรวะ ดาบอากาซากะระดับเจ็ด ระดับสีม่วง ความทนทาน เก้าสิบเก้า ขีดจำกัดระดับ สิบ ความแข็งแกร่งบวก ห้าสิบห้า คุณสมบัติไฟ damage บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ความเสียหายจากการโจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบ ความเสียหาย เอ่อ critical บวก ห้าสิบ เอฟเฟกต์พิเศษ หนึ่ง การโจมตีของคุณมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดความเสียหายจากการ เอ่อ ฉีกขาดซึ่งมีผลเลือดออก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที เอฟเฟกต์ที่ เอ่อ เอฟเฟกต์พิเศษ สอง การโจม เอ่อ การโจมตีของคุณมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้ เอฟ เอ่อ เอฟเฟกต์ เอ่อ การเผาไหม้โดยการสร้างความเสียหายไฟ ห้าสิบ หน่วย เป็นเวลา เอ่อ ห้า วินาที เหนื่อยว่ะอ่าน status เนี่ย เอฟเฟกต์พิเศษ สาม การโจมตีของคุณมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกระตุ้นเอฟเฟกต์ดูดเลือดโดย เอ่อ โดยดูดซับพลังชีวิต ห้าสิบ หน่วยเป็นเวลา สาม วินาที นี่คือดาบของจักรพรรดิจาก interface ระดับต่ำ ซึ่งผู้ถือครองสามารถนั่งบนบัลลังก์ เอ่อ จักรพรรดิได้ เฮ้ย ตอนแปลยังท้อมันต้องมาแปล เอ่อ แปลค่าสถานะ ตอนอ่านก็ต้องอ่านค่าสถานะเหลือจะเชื่อ นี่คืออาวุธระดับสีม่วงที่ดีที่สุด ผู้เล่นที่ชื่อรักชาเกิลก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ฉันคิดว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจ แต่ดูเหมือนว่ามีหลายสถานการณ์ที่ เอ่อ อะไรวะ มีหลายสถานที่ที่ฉันสามารถเรียนรู้ที่จะใช้มันได้ ขอฉันยืมหน่อย หืม ไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นที่ต้องการของเหล่าผู้ชายไม่ใช่เหรอ ชื่อแดง ไอเทม drop ดีเลย จากนี้ไป ฉันจะจับตาดูเธอไว้ มึงมึงโดนเจียนแน่โดนมึงโดนเจียนแน่ไม่ต้องห่วง จับดูเข้ามึงโดนเจียนแน่หาเรื่องเจ้าหญิงโดนเจียนแน่ไม่ต้องห่วง เจ้าหญิงในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นหรอทำไมเธอต้องรีบขนาดนี้ ไม่มีอะไรก็แค่ ตั้งแต่เธอออกไปไม่มีไอเทมขายแม้แต่ชิ้นเดียว พวกนายเห็นกันไหมบักแตงโมจะชนกันอยู่เอ่อจะชนกันอยู่แล้ว นั่นมันบักแตงโมทั้งคู่น่ารักมากฉันเป็นคนแรกเอ่อฉันเป็นคนเอ่อ ฉันเป็นคนแรกใครเอ่ออะไรวะ เออช่างแม่งอะข้ามไปแล้วกันยิบหายตาลายใครยุ่งกับเธอฉันจะฆ่าทิ้ง เห็นคู่นี้ผมรู้สึกว่า เออเห็นคู่นี้ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะตาย ใช่ใช่ใช่พวกเธอน่ารักมากอยากอ่าอยากได้พวกเธอมาเป็นแฟนจัง จู่ๆราชาเกิลที่ดูเย็นชาก็นุ่มนวลต่อหน้าเจ้าหญิง หือ มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วยบั๊กและไม่สามารถเล่นได้บั๊กเหรอมีบั๊กอะไรในเกมระดับ high-end นี่ แน่นอนฉันทำภารกิจแล้วถูกหมูเห็ดเลเวลสิบทุบตีฉันด้วยฉันถูกไก่ฆ่าอ่าภายในไม่กี่วินาทีหา monster นั่นแค่เลเวลหนึ่งไม่ใช่เหรอ ต่อต้านข่าวลือมันน่าละอายที่จะปล่อยข่าวลือฉันพูดความจริงเรามี monster เลเวลสิบอยู่ทุกที่ ฉันใช้เงินหลายพันเอ่อหลายพันเหรียญเอ่อหลายพันเหรียญทองเพื่อทำงานและแลกเอ่อและแลกปลาเค็มขยะ เอ็น พี ซี บอกว่าให้สาวงามไปแล้ว มันแปลกจริงๆที่ทุกคนเจอบั๊กในเมืองเริ่มต้น หนึ่งศูนย์หนึ่ง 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 พิกัดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฉันยังเจอบั๊กตรงร้านค้าไอเทมในเมืองเริ่มต้น เอออะไรวะ คือมีคนซื้อไอเทมไม่ได้เลยพิกัดหนึ่งศูนย์หนึ่งเมืองเริ่มต้น เฮ้ยเหนื่อย ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นคนทำ ฉันก็เจอบั๊กเหมือนกัน ฉันละไม่แปลกใจเลยที่เธอขายไอเทมระดับสีเขียวในราคาสามหมื่น เธอผูกขาดทางตลาดนี่เองเป็นไปได้ไหมว่าผู้เอ่อผู้หญิงคนนี้มีไอเทมทั้งหมดในระหว่างการทดสอบเอ่อเบต้า เป็นไปไม่ได้การทดสอบเบต้าใช้เวลาเพียงยี่สิบสี่ชั่วโมงคนคนเดียวจะทำภารกิจมากมายได้อย่างไรภารกิจคือเพิ่มค่าความชอบแต่มันต้องใช้เวลาและคุณจะอธิบายได้อย่างไรว่ารางวัลเอ่อภารกิจของฉันจะกลายเป็นปลาเค็ม เอ็น พี ซี ขายยาสิบเหรียญทองเจ้าหญิงขายขวดละหนึ่งร้อยเหรียญทองเลยนะกำจัดเจ้าหญิงผู้เอ่อผู้ผู้ไร้ยางอายและเอาของที่เป็นของเราคืนมา จัตุรัสเมืองเริ่มต้น กำจัดเจ้าหญิงที่ไร้ยางอายกำจัดเจ้าหญิงที่ไร้ยางอาย เจ้าหญิงพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะกำจัดเธอ ดูเหมือนว่าบางคนยังต้องการที่จะได้รับการสั่งสอนและฉันจะให้พวกเขารู้ว่าใครเป็นราชาของที่นี่ อะ ไอ้เจ้านี่ไม่ใช่คนที่เคยถูกเจ้าหญิงยิงตายด้วยธนูหรอกเหรอ เขาสมควรตาย เจ้าหญิงก็ยิงธนูเก่งแล้วก็ยิงมันซะ อยู่ไปก็เปลืองอากาศ ไอ้เลวนี่กล้าได้ยังไงมาใส่ร้ายเจ้าหญิงของเรา เราพี่น้องฆ่ามัน เฮ้ย เห็นแล้วท้อใจ แม้ว่าเจ้าหญิงของเราจะเป็น เอ่อ จะเป็น แม่ค้าใจดำ แต่เราก็ยังรักเธอสุดหัวใจ ใช่ใช่ใช่ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำร้ายเจ้าหญิงของเรา รายงาน เราต้องรายงานเรื่องไอ้หมอนี่ให้ได้ บอกแล้วว่าพวกคุณเป็นแฟนของฉัน อย่าเห็นอกเห็นใจหรือตกหลุมรักคนอื่น ประกาศ ฉันชื่อสกายหัวหน้ากิลด์เซินหลัว ตอนนี้เรากำลังหาผู้เล่นจากทุกอาชีพ ทุกคนที่เข้าร่วมกิลด์จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญทองห้า ห้าร้อยเหรียญทอง ว้าว ต้องใช้เงินสามล้านเหรียญเพื่อสร้างกิลด์ พี่สกายยินดีทุ่มเงินไปกับมันจริงๆ เข้าร่วมกิลด์ได้ห้า ห้าร้อยเหรียญทอง เรื่องจริงหรือโกหกเนี่ย ฉันจำคนนี้ได้เขาเป็นผู้เล่น อีสปอร์ตอันดับต้นๆ เขาคือสกาย อะไรกัน สกายเล่นเกมนี้ด้วย เอ่อ เกมนี้ด้วยเหรอ เนื่องจากเป็นเกมที่เปิดโดยคนดัง มันจะต้อง มันจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ใช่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  ผู้เล่นทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กิลด์เซินหลัวของเรา ต่อไปฉันจะทำให้พวกแกเป็นทาสของฉัน เฮ้ย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยที่พายแล้วต้องมาอ่านคติตัดคอแห้งเลยเนี่ย อ่านไปแล้วผมอ่านไปสักพัก ตาลายทุกคน ตาลายแบบเบลอเลยทุกคน โอ้ เวลาแบบอ่านไปสักหน่อยอะตาเริ่มลายแล้ว เริ่มลายแล้ว อันนี้เป็นตอนล่าสุดที่ผมแปลนะ เดี๋ยวตอนที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมกำลังแปลอยู่นะ คนต้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องอื่นมาลงก่อนนะ เออ ผมเอาเรื่อง เรื่องอื่นมาลงก่อนนะ เอ่อ เรื่อง เอ่อ ตอนนี้ เอ่อ เนาะ ตอนนี้เรื่องนี้ เอ่อ ตอนที่ยี่สิบห้านะ กำลังจะแปลอยู่นะ กำลังแปล โปรดอดใจรอ ไม่เกินวันที่ โอ้ย วันที่ประมาณวันที่ วันที่ วันที่ วันที่สิบเอ็ดนะ วันที่สิบเอ็ดน่าจะเสร็จ นะ ต้องลงคำด้วย แล้วก็ แปลด้วย คลีนด้วยนะ แล้วก็ ทำคลิปเร็วๆแบบเนี้ย น่าก็น่าจะ เสร็จประมาณวัน ที่สิบเอ็ดนะ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลงรวดเดียวสาม สามตอนมั้ง เออ น่าจะสามตอนแล้วมั้ง โอเค บ๊ายบาย